ในวันนี้เนี่ยผมจะพาไปทำ Door Transition นะครับ ซึ่งมีวิธีการทำที่ง่ายมากนะครับ แล้วทุกคนเนี่ยสามารถนำเอาเทคนิคนี้เนี่ยไป adapt ใช้กับช็อตต่างๆได้นะครับ จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปพบกันได้ใน vlog เลยครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามารู้จักเจ้า Door Transition ก่อนนะครับ Door Transition เนี่ยก็เป็นอีก Transition หนึ่งนะครับ ที่ผมรู้สึกว่าเทคนิคนี้เนี่ยเวลาเรานำไปใช้เนี่ยมันสามารถพาเราเนี่ยไปที่ไหนก็ได้ในช็อตถัดไปนะครับ เทคนิคของมันนะครับคือแค่มีช็อตแรกนะครับที่เป็นประตูนะครับแล้วพอเมื่อเราเปิดประตูไปปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยไปโผล่ที่นะครับ ซึ่งความน่าสนใจของเจ้า Door Transition นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นแค่ Door Transition ก็ได้นะครับ เพื่อนๆเนี่ยอาจจะเอาไป adapt ให้เป็นตัวหน้าต่างนะครับ หรือเป็นการเปิด ลิ้นชักหรือว่าอะไรอย่างอื่นก็ได้นะครับ โดยทั้งหมดเนี่ยจะใช้เทคนิคเดียวกันในการ masking นะครับในตัวคลิป footage นะครับ เดี๋ยววิธีการทำเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายละเอียดใน vlog นี้อีกทีนะครับ ซึ่ง Door Transition นะครับบางทีเนี่ยอาจจะเหมาะกับการใช้ในจังหวะที่เป็นการเปลี่ยนผ่านของหนังแฟนซีนะครับ หนังที่มันดูสนุกหรือว่าหนังที่ดูไซไฟนะครับ คือเราเนี่ยอยากให้ฟุตถัดไปเนี่ยไปโผล่ที่ไหนก็ได้นั่นเองนะครับ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าจริงๆมันสามารถ adapt ความสนุกหรือว่าความพิศวงอะไรประมาณนี้ในเทคนิคแบบนี้นั่นเองนะครับ โอเคครับสำหรับวิธีการทำ Door Transition นะครับ Door Transition เนี่ยจะประกอบไปด้วย Footage 2 Footage นะครับ นั่นคือ Footage แรกนะครับ ซึ่งเป็น Footage ประตูที่เราเนี่ยเปิดเข้าไปนะครับ แล้วตัวกล้องเนี่ยก็จะเดินเข้าไปในประตูนิดนึงนะครับ กับ Footage ที่2นะครับจะเป็น Footage ที่เราเนี่ยเตรียมไว้เพื่อที่จะไปโผล่ที่ไหนก็ได้นะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ย footage แรกเนี่ยเราจะทำการถ่ายทำกันนะครับที่สตูของเรานะครับ โดยเป็นการเปิดประตูนะครับจากประตูเนี่ยเข้าไปในห้องเฉยๆนะครับ โดยเทคนิคการถ่ายตรงนี้เนี่ยเรามีการวางไฟนะครับ1ดวงนะครับไว้ในห้องของเรานะครับ แล้วก็ให้เขาเนี่ยย้อนแสงเข้ามาที่กล้องนะครับ เพื่อให้ตกกระทบอาจจะเกิดเป็น flare ขาวๆหรือว่าเป็นแสงขาวๆพาดผ่านมาที่หน้าเลนส์นะครับ เพื่อนำไปใช้ในการเชื่อมไปยัง footage ที่2นะครับ อันนี้เป็น trick ในการถ่าย footage แรกนะครับ ทีนี้ในส่วนของ footage ที่2เนี่ยเราได้ทำการเตรียม footage ไว้ครับพอเวลาเรานำ2ฟุตเนี้ยมาต่อกันแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเราไปดูกันต่อในขั้นตอนของการตัดต่อใน transition ตรงนี้นะครับ หลังจากที่เรานะครับเอา footage แรกนะครับลงมาบนไทม์ไลน์แล้วเนี่ยให้เราหาจังหวะที่ประตูนะครับเริ่มเปิดเห็นด้านในนะครับ แล้วก็ทำการ mark ไว้ก่อนนะครับ จากนั้นเนี่ยให้เราไปที่ Effect Control ครับ แล้วก็ไปที่ Opacity ครับ ให้เราใช้นะครับตัว Free Door Biser นะครับในการ Mask ตัวสิ่งที่อยู่ด้านในของประตูนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วเราก็ทำการ Mask ทีละเฟรมเลยนะครับ Mask เป็น frame by frame จนกว่าประตูเนี่ยจะเปิดสนิทออกไปนะครับ อย่างที่ตัวอย่างที่ผมทำให้ดูนะครับ ซึ่งในการ masking ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะ adjust ในส่วนของการปรับตัวขอบความฟุ้งต่างๆนะครับ เพื่อที่จะให้ประตูที่เปิดเนี่ยไม่ดูคมจนเกินไปนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยอยู่ตามความเหมาะสมของสิ่งที่เพื่อนๆถ่ายกันมานั่นเองนะครับ ก็ลองปรับใช้กันดูได้นะครับ หลังจากที่เรา mark อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ยให้เรากดตัว invert ด้วยนะครับ จะทำให้เราเนี่ยได้ฟุตที่เปิดประตูไปแล้วเห็นตัว background เนี่ยเป็นสีดำๆนะครับ จากนั้นให้เรายก footage ฟุตแรกของเราเนี่ยขึ้นไปบน layer สัก layer 2 layer 3ก็ได้นะครับ แล้วเราก็เอา footage ตัวที่2นะครับสอดเข้ามาบนไทม์ไลน์ล่างนะครับ อาจจะเป็น track ที่1นะครับ เห็นไหมครับว่าทั้งหมดเนี่ย ไม่มีขั้นตอนอะไรแบบซับซ้อนเลยนะครับ หลักๆใช้เครื่องมือก็คือเครื่องมือ Free Door Biser นะครับในการ mark แบบ frame by frame นะครับ ที่เหลือนะครับเป็นเรื่องของจังหวะและความสัมพันธ์นะครับใน footage แรกและ footage ที่2นะครับที่เรานำมา match กันนั่นเองนะครับ พอจังหวะที่ผมเอา footage ลองเข้ามานะครับ โดยคร่าวๆเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าสามารถทำการ transition ได้ในระดับหนึ่งนะครับ ทีนี้สิ่งที่อยากให้ทุกคนดูเนี่ยเป็นเรื่องของ speed ใน footage แรกนะครับที่เดินเข้าไปนะครับ แล้วก็ footage ที่เราหามาใน footage ที่2เนี่ย ถ้าทั้ง speed และ direction เนี่ยเป็นไปในทางเดียวกัน แล้วมีน้ำหนักเท่ากันเนี่ยมันจะทำให้ภาพเนี่ยดูเนียนตามากขึ้นนะครับ แล้วก็จะทำให้องค์ประกอบทั้งหมดเนี่ยดูสมบูรณ์นั่นเองนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเทคนิค Door Transition นะครับ ซึ่งเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ไม่มีกล้องเนี่ยถ้าอยากลองทำเทคนิค Transition นี้ดูเนี่ยก็สามารถใช้มือถือของที่ทุกคนมีนะครับในการลองถ่ายแล้วลองนำมาตัดได้นะครับ เช่นเดียวกันนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีข้อสงสัยนะครับหรือว่าอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับคลิป tutorial คลิปนี้เนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมีทีมงานเข้าไปตอบให้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เวลาที่เรามีคลิปใหม่ๆเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้ชมก่อนใครเลยนะครับ แล้วเราเนี่ยก็ยังมีคลิปเก่าๆนะครับที่อยู่ใน channel ของเรานะครับ ฝากเข้าไปดูด้วยนะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ